ดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม ครับ มื้อนี้มาเลาะใส่เบ็ดไฮ่นาครับ ปักเบ็ดไฮ่นา นี่แหละครับ เหยื่อเฮา ไส้เดือนครับ ง่ายๆ นี่แหละ เบ็ด 15 หลังนะครับ สิเป็นจั่งใด มาเลาะฟังเสียงเขียดเสียงกบ ไป เอาพยายามกัน มาเปลี่ยนเหยื่อพร้อมนะครับ มาครับ คันนี้อยู่บ่ เดี๋ยวบ่ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มมาแล้วครับพี่น้อง แหไป ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงนะครับ ใส่สวยเลยครับนี่ ถือเองนะครับ โทรศัพท์มันสิบ่นั่นจักหน่อย เบิ่งยาก จุ่มน้ำนิดหน่อยครับ เบิ่งแต่ของโลด บ่ได้ใส่เบ็ดจักเทื่อ โอเคครับ เดี๋ยวปักไปใหม่ครับ ปักแถวๆ เก่านี่แหละ เสียงดังจับยิงจำครับ ละเบ็ดเฮา ปลาหยัง ปลาเข็ง โอ้ย ปลาเข็งหน่อย ฮะ นะ รุดแล้ว เข็งไปปนพี่น้อง ดิ้นยุกๆ พี่น้อง ปลาหยัง ปลาสิมาใหญ่เบ็ดครับ ดิ้น ปลาดุก ปลาดุกครับ เรียบร้อย ปลาดุก โอเค ดุกครับ มีปลาอยู่ ติดมินมิน ปลาดุกสองตัวแล้วครับ ปลาเข็งตัวหนึ่ง โอเคครับ ปลาเข็งหน่อยแล้วครับ พอซุ่มหล่อนเหยื่อคนดีๆ นะครับ นะ เก็บไป ป่นแซ่บ ทางนี้ดินยุกๆ เดียวหันพี่น้อง กูบ่รู้ว่าอยู่บ่ ปลาดุกคือเก่าเหรอครับ ปลาดุก พันกกเขาแป๊บนึงนะครับ มาแล้ว นี่ครับตัวปลา มันพันกกเขา ตัวหนึ่งหลุดเด้อครับ มันกำลังจะดึงขึ้นหลุดซ้ำ ขออนุญาตปลดปลานะครับมัน มีฮอยกินแต่ว่าบ่น่าจะอยู่ครับ เพราะว่ามันคันมันกดลากไป อาจจะเป็นปลาไหลนะครับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ สงสัยเบ็ดบ่คมครับ บ่อยู่ดอก ยามเบ็ดเสร็จแล้วครับ บ่ได้เพิ่มแล้วครับ มื้อเช้าได้ปลาเข็งน้อยตัวเดียว หลุดสามหลังครับ ขาดหลังหนึ่ง บ่หมาน เบ็ดก็เก่า เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเบ็ดมาใหม่ครับ เดี๋ยวจะยักใหม่ โอเคครับ ฝนตกหัวปีปลาตัวใหญ่นะครับ ไปเข้าไปเฮ็ดกินกัน แกงหน่อไม้ส้ม แม่ว่าแกงหน่อไม้ส้มเหมือนกัน ปลาดุกใหญ่ เบ็ด 15 หลังพอได้กินครับ